ไป อันนี้มารับบัตรสปอร์ตเนาะอยู่ เดอะสแควร์บางใหญ่ แต่ว่าตอนอันนี้กำลังสิกลับรับบัตรใบอนุญาตทำงานเรียบร้อย อ่ะนี่นะ ตอนเมื่อสินั่งรถไฟฟ้าเมื่อเนาะสิ อ่ะสิพานาง นั่งรถไฟฟ้าเมื่อบัดนี้สิพาไปสืบปีรถเข้าไปเนี่ย วัดเปิดลำโพง ปกติ ค่าสืบปีรถไฟเนาะสินางกลับ ลงกระทรวงครับ
ของท่านนะคะ
ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
ซื้อปีรถไฟ สาม ค่ารถก็คนละสี่สิบบาทเนาะ สอนนางนางรถไฟเมื่อ
ค่ะ
คนละอันแปะซะ ไปห้าสิซ้อนเพิ่น เนี่ยเอาแปะซะเนี่ย แปะใส่มันก็สิอันนี้ จับไปนั่ง ไป แต่ใส่ปั๊บมันก็สิออกเนาะ ไป เก็บไว้ บัตรตอนออกก็คือหยอดใส่เด้อบัดนี้ สิขึ้นเนาะ รถไฟฟ้าสูงเนาะ สายสีม่วงเนาะบางบางใหญ่เนาะ อ่ะ ขึ้นลิฟต์ เนี่ยมารับใบอนุญาตทำงานเนาะ อันนี้ตอนกำลังสิกลับ เห็นเนาะ มาเลยสักแค่เนาะ สิพานั่งนั่งรถไฟฟ้าความเร็วเมื่อเนาะ ก็คือเซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่ซิตี้ เอาสินั่งรถไฟฟ้าไปลง ไปลงอยู่ กระทรวงสาธารณสุข บิ๊กซีบางใหญ่ บิ๊กซีที่บานนท์เนาะ แล้วจะหน่อยรถไฟกับมา อันนี้คือ แผนแผนที่ไฟรถเนาะ ถ้าสินั่งจากบางใหญ่ สินั่งจากบางใหญ่เนี่ย มาลงสถานีหม่องนี้เนาะ กระทรวงสาธารณสุขเนาะ เดินไปหน่อยก็แยกติวานนท์เนาะถ้าสินั่ง นั่งจากนี่ เออนั่งจากเนี่ย มาหอดเนี่ย มาสิโลกอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือ เหรียญเนาะ ค่ารถก็คือคนละ สี่สิบบาท อันนั้นก็เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกต เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวรอรถไฟมาจักหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอรถไฟมาเนาะ อันนี้ อยากจะไปจับ
น้องที่สวยแบบนี้ไหม จะมาอย่างอ่ะ
รอแป๊บหนึ่ง รอรถไฟมาเนาะ อันนั้นก็คือเซ็นทรัลเนาะ เซ็นทรัลเวสเกต นี่เนาะ ขยายเบอร์เนาะ เด้รถรถมาแล้วเอ้ย ว่ารถมาแล้ว รถไฟมาแล้วเนาะ ไป รถมาแล้วรถมาแล้วเห็นบ่ รถไฟฟ้ามาแล้วครับพี่น้อง เจอ ไปไปยืนจะหน่อยรถ สิผ้านั่งขึ้นรถไฟเนาะเคยนั่งแต่ใต้ดินอันนี้ลาดฟ้าเออ
ที่ไหนอ่ะ
ไปครับ เจอเข้ารถไฟแล้ว
ตลาดบางใหญ่ Station Please mind the gap between.
อันนี้อยู่ในรถไฟเนาะ ถ้านั่งรถนั่งรถไฟ รถกำลังออก สถานี
ไฟ
อาจจะนั่งรถไฟมือ อันนี้ก็เซ็นทรัล
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่
บาง
Next station สามแยกบางใหญ่
ใช่
อันนี้เวสเกต คนบ่ค่อยมีเนาะ รถไฟ สายสีม่วงเนาะบางใหญ่ อืมอันนี้ เซ็นทรัล เวสเกต อืม มาเอาบัตรเนาะ ใส่บัตรให้เบิ่งบัตร
ไง
กำลังสิกลับเนาะ
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ทำแบบเริ่มอีกแล้ว
เออเปลี่ยนใหม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and
พอสักอีกก็น่ากัน สิวุ่นวาย ก่อน
มาใบ
platform. Thank you.
ใบอนุญาตทำงาน
จอด
สถานีเนาะ
อืม
สถานีบางใหญ่
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เหรียญเก็บไว้แล้วเหรียญ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือเหรียญเนาะ
สามแยกบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform.
ถ้าซื้อเหรียญ
Thank you.
สี่สิบบาท
นั่งกันไหน
นางเกิดละ
น้องมีคน
คนบ่มี
ถามเนี่ยนั่งรถคน
คนบ้านนอก ทำนี่แหละบ๊ายบายกำลังไปต่อ